สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนารอบของวันที่ 23 ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็มีเข้าทั้ง 1 และ 6 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 25 นี้นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนารอบนี้เนาะ เด่นนะคะ เด่นที่ม่อนให้ อ๋อ เดี๋ยวสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ สำหรับแนวทางไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา หรือรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆ ถ้าตรงกับวันโกนหรือวันพระ เลข 5890 เลข 4 ตัวนี้ยังไงก็ต้องมานะคะเพื่อนๆ เนาะ จับหลักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลาวจะเป็นยังไงนะคะ แต่รอบนี้มันให้เป็น 5 กับ 1 เนาะ ให้เป็น 52 โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ และ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับคนไหนที่เข้ามานะคะ ม่อนก็ขอกดแชร์ให้ม่อนคนละ 1 แชร์นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ